เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับ ไอ ดี นี้ราคาที่ผมตั้งใจจะขายคือ ห้าพันสามร้อย บาทครับ ห้าพันสามร้อย บาท คุณผู้ชมจะได้ Esteem ไป สอง ตัว Miracle อีก สอง ตัว ถ้าเอา ห้าพันสามร้อย ไปหาร สี่ นะครับ คุณจะรู้เลยว่าผมขายราคา Esteem กับ Miracle ตัวละเท่าไหร่ แต่นั่นมันแค่ สี่ skin นะ ในความเป็นจริง ถ้าคุณไปเล่นเองเติมเองมันมี skin Legend มี skin Limited skin rare ที่คุณต้องสุ่มอีกเยอะ ดังนั้น ห้าพันสามร้อย บาทเนี่ยไปเติมเองเผลอๆยังไม่ได้อะไรเลยครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าการที่คุณผู้ชมกำเงินจำนวนนี้ไปเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่ ไอ ดี นี้มีของอะไรยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ <coughs> อาการเสมหะในคอมันยังมีอยู่ขออภัยถ้าเกิดว่ามีเสียงไอผมแทรกเข้าไปนะฮะ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้น ไอ ดี นี้เล่นไป หนึ่งพันเก้าร้อย เกม win rate สวยครับ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฮีโร่ เก้าสิบ skin หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัว ในส่วนของฮีโร่หลักๆที่ เจ้าของ ไอ ดี นี้เขาเล่นจนเป็นความชำนาญสูงๆนะครับ ก็มีเอรันดอร์ที่จะสูงที่สุด มีฟลอเรนติโน ยีน่า ฮายาเตะ ซูก้า และตัวอื่นอีกมากมายที่รองลงมานะครับ ในการแข่งขันก็มีการเล่นและได้ เอ็ม วี พี Legendary เนี่ยตามด้านบนเลย ส่วนสกอร์ เอ็ม วี พี Legendary เนี่ยก็ต้องมาดูที่จัดอันดับ Grand Battle ในแต่ละโหมดกันว่า win rate อัตราชนะและจำนวนแมตช์เยอะแค่ไหนก็จะมีประมาณนี้นะครับในด้านของสถิติเบื้องต้นนะครับ ฉายาสมรภูมิมี สอง ตัวที่ติดระดับจังหวัดคืออาอิกับเอรันดอร์นะครับ สกอร์ผู้เล่นก็ หนึ่งร้อย เต็ม แชมเปี้ยนชิพไม่มี โอเคข้ามไป นี่คือสถิติทั้งหมดคร่าวๆใน ไอ ดี นี้นะครับ ไปดูกันต่อที่ในหมวดฮีโร่และ skin อย่างละเอียดฮีโร่ ขาดทั้งเกมไม่กี่ตัว แต่ไปดูกันครับว่าตัวที่มีใน ไอ ดี นี้มีตัวอะไรบ้าง ไล่ตั้งแต่ดีแลกไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่ะ ตามนี้ครับ ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น เอช ดี และกด Stop ได้เลยนะครับ นี่คือตัวละครทั้งหมดที่มีใน ไอ ดี ROV ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมไม่เห็นตัวไหนในนี้ ก็คือแปลว่าไม่มีนั่นเอง อ่ะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ นี่คือจะมีตามนี้เลยนะครับ มูหลาดนะครับ ไปจนถึง ตัวบนสุดที่เป็นของดีแลกส่วนตัวละครที่ยังไม่มีก็จะมีขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ตัวเนี่ยนะครับ ตั้งแต่โอเมก้าเป็นต้นไปไปจนถึงตัวละครอย่างหยานนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมต้องการซื้อตัวละครพวกนี้ก็สามารถเก็บเหรียญในเกมทยอยซื้อเอาได้ เพราะณตอนนี้ตัวละครที่มีใน ไอ ดี นี้ก็ถือว่า เก้าสิบ ตัวก็โอเคอยู่เป็นปริมาณที่เล่นได้หลากหลายหลายสายและแน่นอนนะครับอ่ะฮีโร่ประมาณนี้ต่อกันที่ skin ใน ไอ ดี ROV ตัวนี้ทั้งหมดไล่ตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้าย คุณผู้ชมท่านใดดูไม่ทัน stop ได้เลย มี limited ของ a s c e n g a ครับ อันนี้ต้องสุ่มเพิ่งมาไม่นาน แล้วก็มี Limited Nataya Limited Pena สกิน Limited ต่างๆนะครับ Valor Pass Skin รวมถึง Miracle Skin Q Len Secret Blade นะครับ สกินนี้ก็เป็นสกินของ คิวเลนที่ผมว่าสวยที่สุดแล้ว และก็หายากมากๆกิจกรรมคือไม่มาเลยนะครับ นานมากแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสกิน Miracle ที่หายากอันดับต้นๆของเกมเลยครับ มีใน ไอ ดี นี้ด้วยเอาไปเลยฮะ เลื่อนลงมามี Limited สกินต่างๆ Valor Pass สกินต่างๆ Supreme ของ Gildor Limited Vila Limited ของ Omen นะครับ ในตระกูล Moonlight เลยนะ แล้วก็มี Limited ของ Hayate The Fatal Duo พร้อมกับ Esteem Mula Cybercore Lores สกินระดับ Esteem ที่หายากอันดับต้นๆเลยในตระกูล Esteem ทั้งหมดก็ได้ไปเลยสำหรับมูลาตัวนี้ และยังมีสกิน Supreme ของอิลูเมียที่ต้องใช้ลูกแก้ว Supreme ในการแลก มี Limited ไอริ Limited Malot Limited Rippo สกินต่างๆ หายากมากๆ และก็ในตระกูลเรียวมะยังมี Turning Swallow Strike ที่เป็นสกินระดับ Miracle ซึ่งค่อนข้างเข้ากับ Q Len Secret Blade ที่มีในก่อนหน้านี้เลย มันดูจีนๆ มันดูเป็นนักดาบเหมือนกัน ก็ได้ไปเลยสำหรับสกินตัวนี้ สอง สกินนี้ถ้าตีว่าสกินนี้ประมาณ สองพัน อ่ะ สอง สกินไปสุ่มเองก็ สี่พัน แล้วนะ สอง ตัวนะ แต่ ไอ ดี นี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง สกินก็คุ้มกว่าการที่คุณผู้ชมต้องไปเติมเองอยู่แล้ว และยังมี Esteem ยอดฮิตอย่าง Cybercore Awakening ลิงทองนะครับ สกินตำนานของวูคองในตระกูล Esteem เอาไปเลยครับ แล้วก็มี Limited สกินต่างๆจาก Valor Pass และกิจกรรมต่างๆนั่นเอง Supreme Narcos ก็มีที่ต้องใช้ Crystal Supreme ในการแลก แล้วก็มี Limited Krixi สกินต่างๆ Ultimate Skin ของ Violet Aqua Splasher Legend ของ Rippo ของ Ryoma ของ Volcard และก็สกินต่างๆครับ Legend Omen Emily Legend Phoenix Legend Greg Suga Legend Florentino Ten นะครับ Legend Gadi เตี๋ยวเซียน Sinestrea Butterfly อ่ะคุณผู้ชมลองดูเลย ก็ไล่มาจนถึงตัวสุดท้ายนั่นก็คือสกิน Heroic ของแหวนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นอีกรอบหนึ่งนี่คือสกินทั้งหมด คุณผู้ชมดูซ้ำได้เลย อย่างที่ผมบอกใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น เอช ดี และกด Stop เพราะนี่คือสกินทั้งหมดใน ไอ ดี นี้ครับ คุ้มกว่าการที่คุณผู้ชมต้องไปนั่งเติมเองแน่นอน ห้าพันสามร้อย บาท ไอ ดี นี้ไม่ยืนยันอะไรเลยนะครับ ก็จ่ายเงินปุ๊บ คือเอา ไอ ดี Password ไปยืนยันข้อมูลตนเองได้เลย อ่ะ โอเค ฮีโร่สกินจบไป ไปต่อกันที่รูนครับ ซึ่งรูนใน ไอ ดี นี้ก็ถือว่าเล่นได้ทุกสายครับ เพราะมีสูงถึง สองร้อยสามสิบ ชิ้นครับ จะเห็นได้ว่ารูนแถวแดงนั้นแทบจะ สิบ ทุกอันครับ มีแค่ Scepter ที่มีแค่ เจ็ด และก็ Sage ที่มีแค่ หนึ่ง แค่นั้นเลย ถ้าคุณปั้น Scepter อีก สาม ชิ้นครบ สิบ หรือซื้อ Sage ให้ครบ สิบ ก็จะกลายเป็นว่า ไอ ดี นี้รูนแถวแดงตันทุกอัน ส่วนรูนแถวม่วงมีโคโลซัส มีเพมีโทน มี Essence Reaver มี Assassinate Spirit ครบ Protect คือเล่นได้หมดครับ รูนม่วงรูนแดงครบ ส่วนรูนเขียวมีรูนเกาะ มีรูนพลังชีวิต มีรูนเจาะเกาะเวท มีรูนพลังเวทปกติ มีรูนลด cooldown มีรูนเจาะเกาะ นะครับ ปกติก็รวมๆแล้วผมบอกเลยว่าซื้อ ไอ ดี นี้ไปคุณไม่ปั้นรูนเพิ่มยังได้เลยครับ เพราะมันเล่นได้ทุกสายณตอนนี้รูนที่มีเล่นได้ทุกสายครับ อ่ะ เอาไปเลยครับในจุดจุดนี้ มาต่อกันที่คลังของนะครับ <coughs> คลังของก็จะมีบรรดาท่าเต้นต่างๆ ตราอัญเชิญฮีโร่เช่า ตราอัญเชิญท่าเต้นบัตรเช่าฮีโร่ skin อีกจำนวนมากที่อยู่ในคลังของคุณผู้ชมสามารถมากดรับได้ตลอดเวลา และก็มีคัมภีร์ขั้นสูงอีก สิบห้า อัน คัมภีร์ทั่วไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้น และไอเทมของขวัญจากกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ตราอัญเชิญ skin ตราอัญเชิญฮีโร่ fighter ที่อัญเชิญไม่ได้เพราะมันมีทุกอย่างแล้ว <laughs> นะครับ ก็เก็บไว้เป็นบารมี แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบัตรเช่าฮีโร่ skin แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ถาวร เอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์ค่าต่างๆนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ สามสิบเอ็ด ใบใช้จริงในการเปลี่ยน แปด ใบ นั่นแปลว่าซื้อได้ปุ๊บ ก็เปลี่ยนชื่อได้ปั๊บเช่นกัน แล้วก็มีท่าถาวรที่ยังไม่รับในคลังของอีกเพียบมารับกันได้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ ไอ ดี ROV ไอ ดี ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับผม ราคา ห้าพันสามร้อย บาท ถือว่าได้คุ้มมากคลังของแน่นๆเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันไปดูที่ rank ปัจจุบันครับ เข้าไปที่หน้าสถิติ อาจจะอยู่ที่เท่าไหร่ rank อดีต Conqueror จบไปซีซั่นนี้ปัจจุบันอยู่ที่ Diamond สาม อ่ะโอเค คุณผู้ชมท่านใดที่ดู ไอ ดี จนจบ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ตัวนี้ ราคา ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมที่ซื้อคือได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ ฮีโร่ทุกตัวที่ได้เห็น skin ทุกตัวที่ได้เจอ คุณเอาไปเลย และที่สำคัญข้อมูลใน ไอ ดี นี้ครบทุกอย่างไม่มีทางโดนเจ้าของเก่าแฮก เล่นยันตายก็ชิวๆ เพราะมันสะอาดไม่เชื่อมอะไรสักอย่าง ดังนั้นคุณปลอดภัยแน่นอนถ้าซื้อ ไอ ดี นี้ไป เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยที่แฟนเพจเจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ คลิกเบาๆมาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องกันไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ